โหเยี่ยมเลย ตรวจซุ้มกอพระซุ้มกอวันนี้ครับหนึ่งองค์ พระซุ้มกอกำแพงเพชร
กล้อง
ครับ
นะอ๋อ กำลัง งั้น
ไม่เป็น ก็เต็มอย่างนี้เต็ม
เราปริ้นอยู่
ผ่านแล้วครับ วันนี้เอามาตรวจสององค์ครับ
จอใหญ่
เดี๋ยวแป๊บนึงผมปริ้นอยู่ใบ
อืม เอาพิ้นไปพิ้นใบออกอยู่ใช่ไหมครับ
ฮะ
อืม ไม่เป็นไรจ้ะครับแต่ขอไม่ต้องใส่ก็ได้ครับถ้ามันแข็งไม่ต้องก็ได้ครับ
ที่ตรวจผ่าน
ครับไม่
การที่ตรวจผ่านนี้คอมพิวเตอร์จะประเมินผลแล้วก็เมื่อผ่านปุ๊บก็จะพิมพ์ออกมา โดยอัตโนมัติ
ครับครับ
มันขึ้นเป็นอย่างนี้แล้วรูปไม่ขึ้นบาร์เขาไปตัดออกแล้ว
อืม
แต่ว่าก็คือองค์นี้ไง
อืม
นะ
เนี่ยนะครับผ่านแล้วครับ
อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวก็เลยต้องไปปริ้นอีกที
ครับปิ้นอีกทีนะครับโอเคครับ
ครับผม ไปฟังขึ้นกล้อง
เอาป๋าขึ้นกล้อง
ดูนี่นะ
หืม ดูติดไหมครับ
เก่งนะ ก็เลยอยากให้ถ่ายไง
ครับครับ ส่วนมากซุ้มกอจะ ติดเกือบทุกองค์ครับ
คือมีมากมีน้อยเพราะทางดิน
ใช่ใช่มีมากมีน้อย
ของกำแพงเพชรนี้ดินนี้จะมีแร่เหล็กอยู่แล้ว
อ๋อมีแร่
มีแร่ดอกมะขาม
ครับ ครับ
มันก็จะดูดติดอย่างที่เห็นครับ
นี่ผมปริ้นยังวะ ผมปริ้นยัง
ครับ คงเห็นแบบนี้
ครับลืม
โอ้ครับผม
ก็เห็นนะฮะหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็หลัง
หลัง อืม ครับ จะขึ้นกล้องให้ชมนะครับ อือหือ อือหือสวยมากครับ ผมมีประมาณ30องค์ครับ30กว่าองค์ครับ เอามาหนึ่งองค์เพื่อเอามาตรวจมวลสาร ทางวิทยาศาสตร์ผ่านแล้วครับ
หน้าตาคมชัด
ครับชัดมาก อืม
หน้าตาคม
คมครับผม อืม โอเคสวยมากครับ
หน้าตาดีนะ
ครับผมโอเคครับสวัสดี